โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอพีเกมมิ่งวันนี้เราจะมาเล่น Stick War Legacy 2 กันนะ โอเค เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ ไม่ใช่ดีนิ้วดิ เดี๋ยวข้ามไปเลยกันเลยกัน โอเค กดเล่นเลย โหมดแคมเปญโหมดปกติแล้วก็มาเล่น โหลดช้าดิเฮ้ย อย่าโหลดช้าดิเฮ้ย ทิปละหนึ่งด่าน การโต้ตอบของซอส วาที่ช่วยเหลือพยายามจะกู้คืนดินแดนของตนคืนและกำลังส่งทุกอย่างที่พวกเขามีมาที่คุณ เอาชีวิตรอดโจมตีโต้ตอบซอสวะ ไปเลย มาเลยซอสแมน โอ้ มา อ๋อ ผมต้องการสปาร์ตันด้วย มาสปาร์ตันหนึ่งตัว ดูดิมันเลย ถ้าคลิปนี้สั้นเกินไปก็ไม่รู้แหละ มาพระเอกสปาร์ตัน ฟิว มันสามารถยิงได้นี่ มันยิงยังไงอ่ะช่างเถอะ เสียงดังชิบหายเลย ว้าว โอเค รีบๆปลุกกันหน่อยดิเฮ้ย เจ้าพวกโง่ มา นักธนู มานักธนูอีกทีหนึ่ง โอ้ my god ไม่โดนอีก ยุบ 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 โอ้ my god บวก มาสปาร์ตัน เล่นสปาร์ตันเอง
ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอจะบอกก่อนว่าพวกเราไม่ได้เล่น 100 วันจริงๆ แต่จะเน้นไปทาง
โอม
มากกว่านะครับขอบคุณครับ
โอ้ย กันไม่ได้ นี่
วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีโซเจอร์อยากที่จะนำเสนอคอนเทนต์ใหม่
ทิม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 มาซอสแมนมาช่วยหน่อย เย้
มันๆให้กับน้องๆทุกคนในคลิปนี้โซเจอร์ได้แอบไปลักพาตัวเฮฟวี่
วู้
XD และก็โซนิกมาและก็ให้สามคนนั้นกลายร่างเป็นไก่
ตื้อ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 ดำเนินการต่อ โอ้ ฟัก โอเคผ่านแล้ว ฟัก
กระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะอัพเป็นนักดาบ โอเค แล้วก็เอาเป็นนักขุด โอเค
แฮปปี้
ไป
โอ้สวัสดีนะโซเจอร์
เฮ้ยเฮฟวี่แกหายไปไหนมานานแกไม่กลับมาหาฉันเลยเฮฟวี่นะแกหายไปไหน
มีอยู่
พอดีว่าช่วงนี้ฉัน ไอเนี่ย
โอ้ my god
เจ้าพ่อมานะตัวฉันมันก็ป่องขึ้นนะอันโซ
คำเมื่อกี้ก็ไอการ์ตูนเกมมิ่งมันซื้อไม่ใช่สิ
แขนขาตัวนี่ใหญ่ขึ้นหมดเลย
ไปอีกสักด่านหนึ่ง
โอเคนั่นคือการ confirm นะคือพ่อแท้ๆของแกไอ้เว้ยวันนี้นายต้องพาฉันไปทำงานใหม่ให้
อีกสักด่านหนึ่งนะ
งานอะไร
ช่วงนี้ฉันกำลังไปแรปแข่งกับพวกสัมภเวสีอยู่ไงพี่
คราวนี้รู้สึกว่าจะเป็นพ่อมดใช่ไหม โอเค เล่นยากอยู่
เฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
นั่นมัน boyfriend นี่นะเฮ้ยนั่นมันร่างทรงที่ฉันใช้สิ่งในการแรปด่าพวกสัมภเวสีเนี่ยเฮ้ยระวังอะไร
โอ้ my
ว่าไงนะไอ้พวก
god
สัมภเวสีตัวนั้นน่ากำลังมีความสุขเลย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับคู่แข่งฉันโอ๊ยมีเสียงเพลงด้วย
จึ๊บ มา
ไหน
เฮ้ยแกทำอะไรแฟนของแก
แกทำอะไรแฟนของแกและแกทำไอ้พวกนี้ทำไมมันทำได้ลงคอ
เอาก็ดีแกฉันเพิ่งแพ้แกมาเลยไม่นะพี่นี่ตายแล้วไม่ต้องฟังเสียงเพลงจากแกแล้วกัน
ยิง ยิง
แกทำอะไรกับคู่แข่งฉันกำลังจะมาแลก
หรือว่าแกแค้นที่เอาชนะแก
ยิง
ไอ้
จึ๊บ
อันธพาล
เอ้ยเอ้ย
เอาอะไรเรามีงานใหม่แล้วล่ะหยุดยังไอ้บ้าทีมันแรปจนบ้าแล้วเว้ย
จึ๊บ โอ้ยสัตว์
เกลียดความพ่ายแพ้ด้วย
แรปจนบ้าทุบสมองมันตามแกไปแล้วให้มันดูหน้าแฟนสิ่งที่มันทำก่อนเผื่อมันจะกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งโอ้ยน่าจะตายนานแล้วเว้ยอืดแข็งเลย
โอ้ โอ้ใช่แข็งโป๊กเลยอ่ะ
ดูว่าแก เราจะหยุดมันยังไงไอ้เจ้า boyfriend ตัวนี้
ฟาก
ไม่รู้โอ้โห
หยุดการกระทำของแกเดี๋ยวนี้
เราต้องอยู่ในการใช้ปืน
จัดการเลยซอสแมน นี่เดี๋ยวฉันช่วยฉันเป็นสาย support เอง
มันไม่เป็นอะไรเลยนะเดี๋ยวแพนเตอร์ยีนี่
โอ้จอมเวทโอ้ไม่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 นักธนูกากมาก
โอ้ยเดี๋ยวบอกนะไม่ได้ผล
ฉันไม่ยอมแพ้หรอก
เร็วรีบขุด
โอ้โห
ระหว่างที่นักธนูกับนักดาบกำลังสู้อยู่
มันจอดยางรถถังได้ด้วย
โอ้ไม่แล้วจะทำไงดีเนี่ย
ชึบโอเค
แอมบูชทันที
แล้วก็เอานี่มา I
เฮ้ยเว้ยนายอยู่นิ่งๆฉันจะเอา
am all
หัวนี่ใส่หัวมันน่ากลัวมันอาจจะกลัวก็ได้นะ
come back
เฮฟวี่หัวมะนาวเฮ้ยเฮฟวี่มันหาย
โอ้ ตัวนี้ต้องใช้นักธนูสินนะ
ใช่
มันกลัวแกสินะเอาหัวออกปั๊บมันกกลับมา
เยี่ยม มานักดาบ แทง
นั่นไงมันกลับมา
แทง
เอาหัวใส่เข้าไป
โอ้
มาแล้วใส่แล้วใส่แล้ว
แทง แทง แทงอ้อไม่ เออ ไม่
ให้ตายยังไม่ต้องถอดออกมาเลย
จัดการมาเลยนักธนู
นี่นายถอดไปทำไมอ่ะ
ยิงพ่อมันก่อน เชี่ย
ตำรวจครับช่วยผมด้วย
ซา ซา
มันไม่ได้หายไปไหนมันเรียก
ซา
โอ้ยไหนว่าไม่มีแค่คนเดียว
ซาโอ้
ไม่เป็นไรตำรวจมาแล้ว
ฟัก กัด
ไม่ให้ลง
โอ้ my god
จัดการมัน
แพ้โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะ
ตำรวจ
บาย
โดน